ได้ใช้สูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยทดสอบกับ อาสาสมัครนะครับเขามีเชื้อ HIV อยู่ที่ 38,000 ก๊อปปี้ แล้วภายใน 1 เดือนเขาก็เริ่มเห็นผลและ 1 ปีต่อมาครับ 12 เดือนตรวจไม่พบเชื้อ แล้วรายนี้ตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่อง
อืม
นะครับสุขภาพดีต่อเนื่องมาเป็นเวลา 7 ปีแล้วครับเขาไม่ได้ใช้ยาต้านไวรัสแม้แต่เม็ดเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาสาสมัครรายนี้มันก็เลยทำให้เราเริ่มมั่นใจว่าเราสามารถทำเช่นนั้นได้ปัจจุบันนี้เราก็ทำสำเร็จมา8ราย
8 รายที่อาจารย์ว่าเนี่ยเขาใช้ยาต้านไวรัสมาตลอดเวลาอยู่แล้วก่อนหน้านี้หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้มาก่อนด้วย
ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ
เขากลัวว่าจะติดมีผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสเขาถึงเข้ามาหาเรามันสร้างร่างกายของเขาให้สร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
แล้วภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยไปฆ่าเชื้อ HIV
อืม
นะครับไอสิ่งที่เราให้เขากินเนี่ยไม่ได้ฆ่าเชื้อ HIV โดยตรงแต่ไปสร้างร่างกายของเขาสร้างภูมิคุ้มกันของเขา ภูมิคุ้มกันที่เราสร้างแล้วมีประสิทธิภาพมากสุดคือเม็ดเลือดขาว killer T cell
อ๋อ
หรือเซลล์ T พิฆาต8รายเนี่ย
ครับ
ทุกรายได้ผล ภายใน1ปีตรวจไม่พบ HIV แล้วก็ต่อเนื่องมา รายที่มีการตรวจมากที่สุด34 ครั้งยืนยันชัดเจนตรวจหลายๆสถาบันรวมทั้งสภากาชาดบำราศนราดูรและมาตรฐาน
อ๋อพาไปตรวจหลากหลายแหล่งด้วย
เพื่อที่จะให้มัน confirm กันนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลย
อา อืม
เราทำได้แน่นอน ทีนี้คนที่ติดเชื้อ HIV อยู่นานแล้วล่ะเขาใช้ยาต้านไวรัสมาตลอด
อา
เขาก็ถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นล่ะ เขาจะหยุดใช้ยาต้านได้ไหม
อืม
ก็เข้ามาหาเรา
อือฮึ
เราก็บอกว่าควบคู่สร้างร่างกายขึ้นมาก่อน
อืม
สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วถึงค่อยๆถอยยาต้านไวรัสนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ทำสำเร็จ3รายแล้วนะครับ รายที่ถอดยาต้านไวรัสได้หมด หมดไปแล้ว จุดไปแล้ว 11 เดือน
ครับ อ๋อ
ก็ยังตรวจไม่พบเชื้อนะครับ
อืม
ทีนี้ที่ผมบอกว่าทำสำเร็จ3รายนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนที่ใช้ยาต้านไวรัสมา4ปี5ปี6ปี ทีนี้ก็กลับมาดูว่าแล้วเราทำอย่างนี้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิครับ
นะครับ เชื้อ HIV เนี่ยเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะไปแฝงตัวอยู่ในเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า CD4
ครับ
เม็ดเลือดขาวภูมิกันนะฮะเม็ดเลือดขาว CD4 แล้วก็ทำลายเม็ดเลือดขาวเม็ดนั้น
อืม
ขณะที่ตัวมันเองมันก็ขยายตัวไปเรื่อย เม็ดเลือดขาว
อืม
ตายไป
ครับ
เชื้อ HIV เพิ่มขึ้น ออกจากเม็ดเลือดขาวเม็ดนั้นแล้วก็ไปแทรกอยู่ในเม็ดเลือดขาวเม็ดใหม่ มัน CD4 ก็ลดลงลดลงภูมิคุ้มกันก็ลดลงไปเรื่อยๆเชื้อ HIV ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงระดับหนึ่ง CD4 คือเม็ดเลือดขาวต่ำกว่า 200 ต่ำกว่าระดับที่จะสร้างภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นเมื่อตรงนั้นโรคฉวยโอกาสก็เข้ามาเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อแบคทีเรียทั้งหลายแหล่รวมทั้งเซลล์มะเร็ง
มากันหมด อืม
ซึ่งโรคเหล่านี้คือโรคที่ทำให้เขาเสียชีวิต
อืม
HIV ไม่ได้ฆ่าเราเราก็มีการพิสูจน์ว่านวัตกรรมของเรามันไปสร้างภูมิคุ้มกันนะงานวิจัยของเราเป็นงานวิจัยทำต่อเนื่องจากที่มีสัญญากับ ทำร่วมกันกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโดยการรับรองของสวทช
ครับ
นะว่าเราสามารถใช้สีแคปซูลเนี่ยมันกระตุ้นเม็ดเลือดขาว CD4 ได้สวยงามมากเลย
อืม
โดยเฉพาะ TH1 และ TH17 ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาว2เม็ดซึ่งสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับดีมากๆแล้วไอ้2เม็ดเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ย เพิ่มขึ้น 200% 500% ภายในเวลา15 วันนี้นะครับ
โอ้แป๊บเดียวเอง
ครับแป๊บเดียวครับ แล้ว 2 เม็ดเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่ง
อืม
เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า killer T cell ซึ่งผมตั้งชื่อภาษาไทยว่าเซลล์ T พิฆาต เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาว 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ด
ครับ
หน้าที่เม็ดเลือดขาวธรรมชาติสร้างมาเพื่อทำอะไร เพื่อดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล เราก็บอกเอ๊ะ ถ้าเช่นนี้เราน่าจะทำประโยชน์กับมันได้มาก ๆ เลย
แปลว่าตอนนั้นเนี่ยเราเอาเจ้าตัวสารผสมเหล่านี้มาใช้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอะไรบ้างอันนี้คุณผู้ชมอันนี้อยู่ที่หน้าจอที่ว่าเนี่ยก็จะมีฝรั่ง ถั่วเหลือง
ฝรั่งถั่วเหลืองมังคุด
มังคุดที่ว่าเป็นต้นเลย
บัวบก
เป็นตัวแรกเลย
แล้วก็ อันนี้งาดำแล้วก็
งาดำใช่ไหมฮะใบบัวบก
ใบบัวบก
โอ
ต้องสกัดมันเฉพาะที่มันจะทำหน้าที่ของมันได้
้ อืม
แล้วก็ผสมในลักษณะที่มันถูกต้องนะครับจนกระทั่งในที่สุดว่าวิธีการก็คือว่าเสริมฤทธิ์ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืม
แล้วเราก็พบว่ามันกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน CD4 ได้ดีมากๆนำไปสู่การทดสอบในผู้กลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่แม่ออนที่ดอยสะเก็ดแล้วก็ทุกคน CD4 เพิ่มหมดคุณภาพชีวิตดีมาก ผลข้างเคียงยาต้านไวรัสหมดไป เราก็ไปที่บ้านแกด้าที่บ้านที่มีเด็กติดเชื้อจากผู้ปกครอง แล้วเด็กเหล่านี้ก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น แล้วกลุ่มที่มีผลข้างเคียงจากยาต้านจากโรคฉวยโอกาส เราก็ช่วยเขา
ครับ
ดีขึ้นภายใน 3 เดือน
ย้ำคุณผู้ชมนะฮะว่าอันนี้ไม่ใช่ยาที่เอาไปใช้ในการฆ่าเชื้อ HIV
ครับ
แต่เป็นสารที่สกัดจากพืชกินได้ของไทยเรานี่แหละที่เอาไปกระตุ้น
ภูมิคุ้มกัน
ให้เกิดภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ไปต่อสู้กับ HIV อีกทางหนึ่ง
ตามธรรมชาติอยู่แล้ว